ซึ่งอาตมาก็อธิบายสาธยายตามภูมิที่อาตมา เป็นโพธิสัตว์ระดับ 7 นี่พอรู้ตำราพอรู้บทเรียนเนี่ยแต่อาตมายังไม่ถึง มหาโพธิสัตว์หรือว่าพระพุทธเจ้าหรือปัจเจกสัมมาสัมพุทธะยังไม่ถึงเท่านั้นเอง ก็ สาธยายสู่ฟัง ตามความรู้ที่ ตัวเราเองยังไม่ถึงแต่มี ตำราแล้วมีแผนที่แล้ว เอามาพูดสู่ฟัง นะ ไปนำหน้าที่ตัวเองก็ยังเป็นไม่ได้แต่ มั่นใจว่าไม่ได้ผิด นะเป็นโพธิสัตว์ระดับ 8 ระดับ ขึ้นไปปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า อย่างนี้ถูกต้องหมด เป็นแต่เพียงอาตมายังปฏิบัติตนยังภูมิธรรม ธรรมะที่มีจริงเป็นจริงของเรายังเดินทางไม่ถึงเท่านั้นเอง นะซึ่งอาตมาพูดไปเนี่ย เท่าที่อาตมาพูดได้ ถ้าคนที่ตั้งใจศึกษาดีๆจริงๆแล้วฟังที่อาตมาพูดแล้วเนี่ย จะรู้ได้ว่า อาตมาเนี่ย เอาสิ่งที่เขายังไม่ได้รู้เนี่ย มาพูดขึ้นมาให้รู้ ส่วนคนที่มีอัตตามานะ ปฏิเสธอาตมาเพราะเขามิจฉาทิฏฐิเขาเข้าใจไม่ได้ หรือเขาอวิชชา ยังไม่สามารถที่จะรู้ธรรมะพระพุทธเจ้าแท้ยังไม่รู้พุทธธรรมยังไม่รู้โลกุตตรธรรม เขาก็ ไม่มีทางจะรู้อาตมา ซึ่งอาตมาก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ก็ช่วยผู้ที่ พอมีดวงตาพอจะฟังรู้เรื่องรู้ได้ ก็มาเพราะอาตมาเองไปบังคับหรือว่าไป ยัดเยียดอะไรอะไรไม่ได้หรอก ก็ บรรยายสิ่งที่เป็นสัจธรรมไปเท่านั้น ผู้ที่แสวงหา และก็มีสมาธิพอ ไม่เอาวิชาหนักหนาสาหัสไม่มีอัตตามานะหนักหน้าอะไรมากมายนัก ตั้งใจฟังด้วยดีสุสุสังรปเตปัญญังก็จะได้ปัญญา แปด เพราะอาตมาเป็นสัตบุรุษยุคนี้ไม่มีพระพุทธเจ้า มีสัตบุรุษก็คืออาตมาก็ประกาศไปตรงๆใครฟังแล้วผู้มีปฏิภาณจริงก็จะรู้ได้ว่าอาตมาเป็นสัตบุรุษจริงหรือเปล่า ก็บังคับกันไม่ได้ผู้ไม่เชื่อผู้ไม่เข้าใจไม่เชื่อว่าอาตมาเป็นสัตบุรุษก็เป็นจริงไม่มีปัญหา คนที่เชื่อ โอ้ พบแล้วสัตบุรุษ ก็มา ถึงไม่มาเขาก็เอาอยู่ที่เขาอยู่ในฐานะที่เขา จะอยู่อะแต่เขาเห็นว่าใช่เขายอมรับอยู่เขาก็เอาไป ตามแต่บุคคลที่ เห็นจริงแล้วว่าอันนี้โอ้โห เป็นสัตบุรุษจริง แม้ยุคที่ไม่มีพระพุทธเจ้ามีสัตบุรุษ ที่แท้จริงแล้วก็ สุดยอดแล้ว ที่จะต้องคบหา บัณฑิตที่เป็นสัตบุรุษ แล้วมาคบให้บริบูรณ์ มาคบให้บริบูรณ์ อยู่อย่างนั้นนะไม่มีมาใกล้มาชิดมาฟังแล้วฟังอีกพวกเราฟังธรรมทุกวันทุกวัน รีรันก็ฟังจน นะ ยังไม่ค่อยพอเลยมา เพราะฉะนั้นจะฟังให้บริบูรณ์เนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆเยอะๆฟังทีสองทีบริบูรณ์แล้ว แหมเก่งเก่ง มันไม่ง่ายงั้นหรอก เพราะในปัญญา8เนี่ย ปัญญาข้อที่1ฟังได้ยินจากพระพุทธเจ้า จากพระโอษฐ์เลย หรือ ยุคที่ไม่มีก็ฟังจากสัตบุรุษ ได้ฟังจากสัตบุรุษแล้ว ต้องฟัง อย่างแท้จริงเลย และจะมีความละอายอย่างแรงกล้า คิดไม่ออกหรอก คนที่ซื่อบื้อคิดไม่ออกคนที่ยังมีอัตตามานะ คิดไม่ออกไม่รู้จักโลกุตรธรรม ไม่รู้จักธรรมมันยิ่งใหญ่ ผู้ที่ซื่อบื้อหรือผู้ที่โง่ผู้ที่ ไม่รู้ได้ง่ายๆไม่รู้เรื่องธรรมะที่เป็นโลกุตระได้ง่ายๆเนี่ย ตัวเองก็ยึดถือธรรมะที่ตัวเองเป็นโลกียะที่ วนเวียน คือยัง จะพูดไปก็ยังต่ำๆเท่านั้นน่ะ ตัวเองก็ต้องยึดถือ ธรรมะที่มันยังไม่ใช่โลกุตระมันก็ต้องต่ำๆอยู่ แล้วก็ยังไม่มีภูมิพอที่จะ ฟังแล้วโอ้อย่างนี้น่าฟังไม่อ่ะ ก็จะปฏิเสธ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 ดีไม่ดีจะดูถูกด้วย ดูถูกเพราะดูถูกธรรมะโลกุตระจากสัตบุรุษนั่นแหละ จนกระทั่งถึงวาระใดวาระหนึ่ง เกิดรู้ขึ้นมาได้ว่า มีอัญญธาตุ เกิดในจิตเพียงพอโอ้โห อันนี้เนี่ย ที่เราไม่เคยศรัทธา ว่าเป็นโลกุตระเนี่ยพอมีอัญญธาตุเพียงพอ อันนี้ใช่เหรอ เราได้ดูถูก นะได้ลบหลู่ไปแล้วนะ คนนี้จึงเกิดความละอายอย่างแรงกล้านี่ไงนี่ไง คนที่ยังเป็นอยู่ตอนนี้เขายังไม่เกิดภูมินี้หรอก เขายังไม่รู้เขายังไม่รู้ เขาได้แต่ดูถูกอะ เพราะเขาจะสำนึกดูตัวเองว่า โอ้โหเราเนี่ย ทำไมมันโง่เปิดเผย โง่ประจานตนเองออกไปมากมายอย่างนี้ แสดงตัวด้วยนะ ลบหลู่สัตบุรุษน่ะ แสดงตัวดีไม่ดีต้านดีไม่ดี ข่ม เอานานด้วยนาน จนกว่าจะรู้ตัวเนี่ย รู้เมื่อไหร่แล้วจึงเกิดหิริโอตตัปปะอย่างแรงกล้าจริงๆเห็นไหม แล้วก็จะเคารพอย่างแรงกล้าด้วย เพราะมันเพิ่งจะเจอของจริงอ่ะ มันก็ต้องเคารพอย่างแรงกล้าเห็นไหม ชัดเจนขึ้นมา นับถือบูชาอย่างแรงกล้าเลย เพราะมันเห็นชัดเจนเลยว่าไอ้ที่ตัวเองหลงอยู่แต่ก่อนเนี่ยโถ่เอ้ยขี่ม้าแท้ๆเห็นเป็นทองคำ พอเจอทองคำแท้โอ้โห โง่โง่โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ จะรู้ตัวแล้วว่าตัวนี้ไอ้โง่จริงๆชัดเจนไหมเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้แต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำมันเป็นความจริงที่อาตมาพยายามขยายสภาวะจริงของ จิตวิญญาณเนี่ยว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเลย
พระนั้นครับ
ฮะ
มีไลน์ถามสดๆในขณะนี้เลย ขณะที่พระท่านกำลังพูดถึงเรื่องสัตบุรุษ ที่ทำให้คนเกิดสำนึกละอายอย่างแรงกล้านั้นนะ เขาสงสัยว่าต้องเป็น สัตบุรุษที่มีโพธิสัตว์ในระดับไหนครับ
โพธิสัตว์ระดับไหน ระดับ6ระดับ5มันก็ สาธยายไปได้ตามธรรมดาแล้ว คุณจะมีภูมิระดับไหน ถ้ามีภูมิฟังระดับ 5โพธิสัตว์ระดับ 4 4คือผู้เป็นอรหันต์ ถ้าเป็นอรหันต์ปั๊บถ้าเป็นโพธิสัตว์ก็เริ่มเป็นอรหันต์ หรือท่านยังไม่เป็นโพธิสัตว์ยังไม่เป็นกำลังจะเป็นอรหันต์หรือเป็นอรหันต์อยู่ท่านก็ระดับ 4คุณฟัง ระดับ 4นี่ก็รู้เป็นโลกุตระแล้ว ก็แสดงว่าคุณภูมิสูง ถ้าคุณฟังระดับ 4ยังไม่ ชัดเจนยังไม่ เชื่อว่าท่านเป็นโพธิสัตว์ในตัว หรือท่านมีภูมิโลกุตระ คุณก็ต้องไปรอท่านเป็นระดับ 5
ครับ
จึงจะฟังขึ้น ระดับ 5เราก็จะสาธยายได้มากกว่าระดับ 4คนที่ยังไม่ระดับ
ครับ
5ก็ยังไม่รู้ก็ต้องมี ภูมิที่จะไปฟังระดับ 6ก็คือยิ่งต่ำลงต่ำลงตามลำดับก็ต้องฟังผู้สูงขึ้น
ครับ
ต่ำลงก็ต้องฟังผู้สูงขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ที่จะฟังระดับ 7รู้เรื่อง ก็ยิ่งต่ำลงไปอีก
หมายถึง
ผู้จะฟังระดับ 8รู้เรื่องก็ยิ่งต่ำลงไปอีก เป็นธรรมดา
ครับมันมีเรนจ์ของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่มันเป็นเช่นนั้น
ใจผมนั้นผมตัดรอบที่ ระดับ4ก็ผมก็ยกให้เป็นสัตบุรุษแล้วล่ะครับ
อ๋อได้ก็เป็นสัตบุรุษระดับหนึ่ง นะสัตตะแปลว่า 7เพราะฉะนั้นจะเอาหลักแท้ๆจริงๆเลยว่า
เกิน
ผู้ที่จะสาธยายได้อย่าง ชัดเจนมากพอ วิจิตรพิสดาร ก็ระดับ 7ขึ้นไป สัตตะเขาแปลว่า 7บุรุษที่เป็นสัตตะบุรุษระดับ 7
ครับ ถ้า4นี่ก็เกิน 3.5 แล้วล่ะ <laughs> พอได้นะครับ
ได้ ไปเรื่อยๆตามลำดับเอาตัวเลขสังขยาเลขมาค่อยๆขยายความก็ได้ 3.5 หรือ 4 เสร็จแล้วก็ค่อยหาเพิ่มขึ้น นะ 5 แล้วก็ 6 ไป 7 ไป นะ ก็ศึกษาได้ เป็นเรื่องจริง สรุปอีก เกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ยนะ ถ้าไม่ได้ศึกษาโลกุตรธรรม จนบรรลุอรหันต์ คนก็จะเวียนวน ไม่ได้รู้แม้แต่เป็นโสดาบัน จะเวียนวนเป็นเทวนิยมนั่นแหละดีชั่วชั่วดีดีชั่วชั่วดี ไล่ แย่งสุข เกลียดทุกข์ ถือว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของสุข สุขนิยม เที่ยงแท้อยากได้สุขก็ต้องคบพระเจ้าไม่ได้หรอก เขาไม่ได้สุขหรอกเขาก็ได้ทุกข์นั่นแหละ เพราะสุขกับทุกข์เป็นอันเดียวกัน ก็อธิบายมามากมายแล้ว นะเขาจะวนอยู่ที่สุขทุกข์โดยเขาไม่รู้สุขรู้ทุกข์ด้วย นะ วิปลาสอยู่อย่างนั้นน่ะ เห็นทุกข์ก็เป็นสุข
เห็นความไม่เที่ยง
เห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นความไม่ใช่อัตตาเป็นอัตตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นวิปลาสอยู่อย่างนั้นนะ